เปลือกไข่อย่าทิ้งมีประโยชน์ต่อพืชนะครับ เปลือกไข่มีโครงสร้างส่วนใหญ่เป็นผลึกแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นสิ่งที่พืชชื่นชอบ และทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงโตไวใบเขียวด้วยนะครับ ส่วนวิธีการที่จะนำไปใช้กับต้นไม้เนี่ยให้เรานำไปตากแดดให้แห้ง เพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะนำไปบด อย่าใส่เปลือกไข่ลงไปทั้งเปลือกเลย ต้นไม้อาจจะย่อยสลายได้ยากครับ เราควรที่จะบดให้ละเอียด ส่วนตัวผมเนี่ยใส่ลงไปในครกแบบนี้ แล้วก็บดให้ละเอียดเลยครับ หลังจากที่บดละเอียดแล้วผมก็หาภาชนะที่มีฝาปิดเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้ เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้ครั้งต่อไป ส่วนวิธีการใช้ก็ไปโรยที่กระถางต้นไม้ของเราได้เลย ไม่เกี่ยวกับปริมาณนะครับ แล้วพี่ๆเกษตรกรล่ะนำเปลือกไข่ไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง พิมพ์บอกผมด้วยนะครับ